จริงๆเนี่ยเด็ก วันนี้เล่นดีเกินคาดจริงๆเล่นดีความจริงเขาเล่นดีอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้ พะวงเกี่ยวกับเรื่อง อาการบาดเจ็บแล้วก็เจ็บป่วยกันหลายคนสังเกตดูเราจะเปลี่ยนกันเข้าเปลี่ยนกันออกเพราะว่าป่วยกันเยอะแล้วก็แต่คงจะเป็นด้วยใจด้วยแล้วก็กองเชียร์ด้วยที่มาช่วยเชียร์ นะก็โอเค
จุดเปลี่ยน
สกอร์ดีอันนี้เป็นจุดเด่นแล้วก็ ผู้หลักผู้ใหญ่ในทีมด้วย นะมาเชียร์กันนักข่าวแฟนคลับมีอบอุ่นอ่ะ วันนี้ ยอมรับว่าผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมด้วยแล้วก็กองหน้าจบสกอร์ดีด้วยก็ประกอบกันหลายอย่างแล้วก็ทุกคนนะฮะช่วยกันก็แล้วก็ ในเกมนะจะมีการฟาวล์อะไรกันตลอดแต่ว่าเราสามารถควบคุมอารมณ์ได้ก็ถือว่า